บิ๊กตุ้ย จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาตำรวจภูธรภาค 7 ปีที่ 79 ได้บิ๊กจวบรองผบ.ตร.เป็นประธาน จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการสมเกียรติตำรวจภูธรภาค 7
ไตรขอเดชะพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์จงเสด็จลงมากำราบปราบปูมารไพรีรายรับด้วยวิชาข้าพเจ้าจะขออาราธนาถึงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์มาสวดมนต์วนสายศีลทเปตาพระพุทธอาระบัดนี้เธอ ชัยยะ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 ขอพรจากพระชาวจตุโลกบาลทั้งสี่ชัยยะชัยยะขอพรจากครูบาอาจารย์ผู้มีปุญญาธิการผู้รักษาครัวเรือนแห่งสาธุชนทั้งหลายชัยยะชัยยะขอพรสันนันโทกติโยตปฏิชายีตปฏิพรหมโนอัฏฐสัพพโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวัชเชดาสุวัติโหตุสัพพทาติ
คล้ายวันสถาปนาตำรวจภูธรภาค 7 ในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นการครบรอบปีที่ 79 ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยในโอกาสพิเศษนี้ทางตำรวจภูธรภาค 7 ก็ได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ส่วนราชการฝ่ายทหาร สถาบันการศึกษา อดีตผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ได้ตอบรับคำเชิญและให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ พิธีถัดไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการแสดงความยินดีของแขกผู้มีเกียรติ ซึ่งจะเริ่มในเวลาประมาณ 8:30 น.ค่ะ กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 11 เข้าร่วมพร้อมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 การเข้ามอบแจกันดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ค่ะ ภาค 7 ค่ะ ลำดับต่อไปจากกรมยุทธศาสตร์ศึกษาทหารเรือขอเรียน ลำดับถัดไปจากอธิบดีจังหวัดนครปฐมเข้ามอบแจกันดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ค่ะ ลำดับถัดไปจากนายพลตรีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเข้ามอบแจกันดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ค่ะ ไม้เพื่อแสดงความยินดีกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ค่ะ โดยท่านชาคริตนะคะก็เคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ถึงปีพุทธศักราช 2500 วิกรมเกียรติเข้ามอบแจกันดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ค่ะ โดยท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เมื่อปีพุทธศักราช 2559 ถึงปีพุทธศักราช 2560 ขออนุญาตค่ะ พลตำรวจโท ขออนุญาตค่ะท่านผู้แทนจากท่านเจ้ากรมทหารช่างเป็นท่านพลตรีธีรพลศรีเกษม
ไม่ได้หนีพี่รำคาญ
เคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เมื่อปีพุทธศักราช 2500 เอกธรรมโนกิจผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเข้ามอบแจกันดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวมอบให้การผู้จัดการนะ
สวัสดีค่ะ แต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจภูธร 2514 ถึงปีพุทธศักราช 2511 เมื่อปีพุทธศักราช 2561 ถึงปีพุทธศักราช 2552 ผู้แทนผู้บัญชาการกรมทหารราบที่ 9 ร่วมแสดงความยินดีกับท่านผู้บัญชาการ ร่วมแสดงความยินดีกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ค่ะ ความยินดีกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผมพลตำรวจโทชัยวัฒน์ ประจำชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ครับ
ยกอก ยกอก กับผมพันตำรวจโทประสิทธิ์พุทธปัญโยผู้บังคับกองร้อยกองกำกับการถวายอารักขาและรักษาความปลอดภัยกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7เป็นผู้บังคับกองเกียรติยศสำหรับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนื่องในโอกาสที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนาตำรวจภูธรภาค 7ครบรอบปีที่ 79 ในวันนี้ก็กำลังกองเกียรติยศประกอบด้วยสัญญาบัตร3นายชั้นประทวน33นายรวม36นายครับ เรียบ เอา
ไว้ส่งลายเซ็นใหม่ด้วยนะนายพี่ด้วยนะ
เกียรติหน่อยนะ เสียแล้วมีภาพติด
กับผมพันตำรวจโทประเสริฐ นาพัทลุงสารวัตรฝ่ายบริการหนึ่งกองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 7ปฏิบัติหน้าที่นายตำรวจเวรหน่วยการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 7ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ถึงเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
และขอให้เจ้าที่ได้บันทึกภาพครับ
เรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกประจวบ วงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจ ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านได้พนมมือครับ ได้ครับ ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวินิยาจามะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เวรมณีสิกขาปะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมริยมัชฌะปะมานิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ตามลำดับ พัฒนาพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจำนวน10 ผืน
วัฏสังขาราอุปาทวายปัสสโมสุโข
หลังจากนั้นพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาประธานในพิธีจะได้ทำการกรวดน้ำขอกราบพระธรรมคุณเจ้าที่เคารพครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตัง โย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต วันตรายโยสุขีเท อายุโกภวสั ติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิปจายโนจัตตา
ครับหลังจากที่ผู้บังคับบัญชา10ท่านได้ถวายภัตตาหารปิโตเป็นที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่
อุปกปติ อิชิตังปัฏฐา นิโย วิวาจา
อย่าบันทึกภาพครับ ไปครับ
ขอเรียนเชิญผู้ภาค
เรียบร้อยครับ
ครับเรียบร้อยครับ